สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรและเพื่อนๆน้าตีมีดเดินป่าครับผม ก่อนที่เราจะมาดูมีดนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คคมมีดกันก่อนนะครับผมเตรียมกระดาษมานะครับตัวนี้เป็นเหล็ก Chipper Steel นะครับ ก็อย่างที่เคยคุยกับเพื่อนๆไว้นะครับรอนานการช่างตัวนี้เป็นแบบ ฟูลแทงค์ นะครับเป็นแบบ ฟูลแทงค์ นานมากนะครับ จะครึ่งปีแล้วมั้งครับ <laughs> กว่าจะกว่าจะทำเสร็จ สวยมากสไตล์มีดแคมป์มาดูกัน ลากช้าๆนะครับ ลากช้าๆไม่ต้องลากไวนะครับ ไม่ต้องลากไว ถ้ามันคมอยู่แล้วนะครับลากช้าๆ ลากตั้งแต่โคนไปจนถึงปลายนะครับ ลากช้าๆนะครับ คือมันคมอยู่แล้วนะครับ มามาดูครับ ราคาครับราคา ราคา สามพัน บาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางครับ สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้ซองคายเหล็กพร้อมกิฟล็อกแบบปรับองศาได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บเศษกระดาษแป๊บนึงครับเดี๋ยวแม่บ้านด่าครับ เพราะว่าลมลมมันแรงเดี๋ยวมันปลิวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ผู้ชายก็ประมาณนี้เนาะ เกรงใจนะครับเกรงใจไม่ไม่ได้กลัวนะครับ มีดแคมป์เล่มที่หนึ่งครับมีดแคมป์สไตล์ทิ้งผิวไฟครับ ทิ้งผิวไฟโคตรสวยครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ความยาวของใบมีดวัดจากด้านบนนะครับ วัดจากด้านบน ความยาวอยู่ที่เก้านิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว สันครับ สันอยู่ที่ห้ามิลครับเป็นงานตีไล่ปลายนี่ครับงานตีไล่ปลาย ทุกเล่มเป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เป็นการชุบ คมแข็งหลังอ่อนนะครับคมแข็งหลังอ่อน สวยงามมากครับ มาพร้อมกับซองคายเด็กนะครับ สีดำด้าน กับกิฟล็อกปรับองศาได้ โอ้ย นี่ครับปรับได้ ถ้ามันแน่นก็ ไขควงหกเหลี่ยมครับหมุนด้านในครับคลายน็อตนิดนึงคลายเกลียวนิดนึงนะครับ เนี่ยปรับองศาได้นะครับ โคตรสวยครับ มีดเดินป่ามีดพกใช้งานได้หลากหลายนะครับไซส์นี้นะครับ มีดแคมป์ ชุดนี้มาด้วยมีดแคมป์ทั้งหมดเลยครับ ตั้งใจทำทรงแคมป์ทั้งหมดเลย เล่มที่สอง ความยาวอยู่ที่ แปดจุดสี่ นิ้วครับ แปดจุดสี่ นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ หนึ่งจุดแปด สันหนา ห้า มิล สวยงามมาก สมัยก่อนทำมารุ่น เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วครึ่ง ไม่เกิน แปด แต่ชุดนี้เนี่ย แปด นิ้วขึ้นเลยครับ แปด นิ้วจนถึง เก้า นิ้วขึ้นเลย สวยงามมาก เดี๋ยวใส่ซองให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยมาก เหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กจากออสเตรียนะครับ เหล็กแข็งต้านสนิม นำเข้ามาโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกล ตัวนี้เป็นแบบขัดขาว สวยงามมาก มันจะมีเก็บผิวนิดๆหน่อยๆที่เราหลงเหลือไว้นะครับ คือไม่อยากเก็บหมด ถ้าเก็บหมดเนี่ยผิวมันจะบาง สันมันจะบาง ผิวมันจะบาง เนี่ยอย่างตัวนี้ก็เหลือไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเก็บหมดนะ รอยมันลึกถ้าเก็บหมดนะ มันจะบางเลยนะครับ เสียดายของ สไตล์ขัดขาว ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วเต็มครับ สันอยู่ที่ ห้า มิลเนี่ย ก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับ ขัดขาวแล้วเหลือสันอยู่ ห้า มิล ปกติจะเหลืออยู่ที่ สี่ มิล สวยงามมาก ดูท้ายด้ามแต่งเว้าตรงนี้ครับ สวยจริงๆครับ ต้องค่อยๆจับนะ เพราะว่ามีดชุดนี้มันคมมาก ต่อไปเล่มที่สี่ครับ ใบมีดยาว แปดจุดหก นิ้วครับ แปดจุดหก นิ้ว ใบมีดกว้าง สอง นิ้วครับ สันหนา สี่จุดห้า มิล สันหนา ห้า มิลครับ ทุกเล่มด้ามจับทุกเล่มเป็นด้ามไม้พยูงครับ สวยมากสีแดงฉ่ำเข้ม สวยจริงๆนะฮะ ต่อไปครับเล่มที่ห้า ตัวนี้ก็จะสั้นหน่อยแต่ว่าใบกว้างดูสวยมากเล่มนี้สวยจริงๆครับ เล่มนี้ถ้าไม่ได้ขายก็จะเก็บไว้ใช้ เก็บไว้สะสมครับ ใบมีดยาว แปดจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว นี่เห็นไหมครับสันอยู่ที่ สี่ มิลเอง อ่าสันหนา สี่ มิลครับ สมส่วน ผมชอบท้ายด้ามเนี่ยงอนสวย สวยมากครับใส่ซอง ชุดนี้ทำมาไม่เยอะครับ ทำมาไม่เยอะนะครับ หมดแล้วหมดเลย ทำมาไม่เยอะนะครับ เล่มละ สามพัน บาทพร้อมซองขายเด็กนะครับใครสนใจทักทายมาได้ครับผม สวัสดีครับ